วิธีการปรับตั้งวาล์วเครื่องยนต์มีวิธีการเริ่มต้นที่เหมือนกันนั่นก็คือมี mark อยู่สองตัว ตัวแรกก็คือ mark ของร่องมูเล่ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่หมุนได้ตลอดเวลาเวลาเครื่องยนต์นั้นทำงาน ส่วนตัวที่อยู่กับที่ก็คือเป็นฝาครอบโซ่ และนั่นคือตำแหน่งอัดสุดของวาล์วหรือตำแหน่งวาล์วปิดทั้งคู่ทั้งไอดีและไอเสีย วิธีการปรับตั้งวาล์วสังเกตได้ว่าจะมีน็อตตัวผู้หนึ่งตัว ตัว main หนึ่งตัว ก็คือตัวนี้นั่นเอง แต่ละวาล์วก็จะมี ตัวใครตัวมัน หนึ่งสองสามสี่ ก็คือจะมีน็อตตัวนี้อยู่สี่ตัว วิธีการก็คือการคลายน็อตตัวนี้ออกมา คลายออกมา ก็คือน็อตตัวนี้นั่นเอง จุดนี้ก็จะมีร่องผ่าผ่าตัวนี้นั่นเอง ถ้าขันเข้า มันจะแน่น ขันออก มันจะหลวม ถ้าเราขันไว้ด้านขวา มันจะแน่น ก็คือขันตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้า ขันทวนเข็มนาฬิกา มันจะหลวม เพราะฉะนั้นนี่คือด้านปลายของก้านวาล์วจุดปลายที่เห็นนี้ โดยมีโดยมีด้านนี้ ลักษณะนี้ ถ้าเราคลาย ช่องว่างระหว่างก้านวาล์วนั้น มันจะห่างออก เราไขจุดนี้เข้าตามเข็มนาฬิกา มันก็จะเปลี่ยนจากห่างเป็นชิด ขันออกห่าง ขันเข้าชิดเป็นที่มาของการดึง feeler gauge เข้า feeler gauge ออกนั้นวิธีการปรับตั้งคือดึงเข้าแบบหนืดๆดึงออกแบบหนืดๆนั่นคือการพอดี การปรับตั้งวาล์วสำหรับเครื่องยนต์ที่มีเพลาลูกเบี้ยวลักษณะนี้ สามารถปรับโดยการหมุนเพลาเข้าเหวี่ยงนั้นเพียงสองรอบแต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามีโอกาสผิดพลาดผมแนะนำก็คือหมุนให้เพลาลูกเบี้ยวอยู่ในตำแหน่งอัดสุดแบบนี้เริ่มจากสูบที่หนึ่ง สูบที่สอง สูบที่สาม และสูบที่สี่ตั้งเป็นสูบๆไป ความแน่นอนจะแม่นยำกว่าถ้าตั้งวาล์วยันก็คือชิดเกินไปวาล์วก็เปิด ทำให้เครื่องยนต์เดินสั่นได้เดินไม่เรียบได้แต่ถ้าการปรับตั้งวาล์วนั้นห่างมากเกินไปสิ่งที่ตามมาก็คือเครื่องยนต์นั้นเสียงดังและรถยนต์นั้นไม่มีกำลัง จะสังเกตเห็นว่ารถยนต์ที่ใช้งานไปนานนั้นละเว้นหรือเพิกเฉยที่จะตั้งหรือปรับตั้งวาล์วนั้นเครื่องยนต์จะวิ่งอืดสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าวาล์วนั้นมีอาการห่างนั่นเองข้อเสียอีกประการหนึ่งที่การตั้งวาล์วชิดเกินไปทำให้วาล์วนั้น กระแทกความถี่เพิ่มขึ้นอย่างมากจึงเป็นที่มาของบ่าวาล์วนั้นไหม้ทำให้เครื่องยนต์นั้นเดินสั่นได้การปรับตั้งวาล์วตามคู่มือการผลิตของรถยนต์บริษัทนั้นๆสามารถใช้ดีสำหรับรถยนต์ใหม่หรือใช้งานในระยะสั้นผมแนะนำให้ปรับดังต่อไปนี้การปรับตั้งวาล์วนั้นด้านฝั่งของไอเสียนั้นจะมีความห่างกว่าด้านฝั่งของไอดี เนื่องจากวาล์วของด้านไอเสียนั้นจะมีความร้อนสูง หลังจากมีการจุดระเบิดแล้วคายไอเสียออกด้านวาล์วของไอเสีย เพื่อออกท่อไอเสียนั้นวาล์วสองตัว ระหว่างไอดีกับไอเสียนั้นความร้อนจะต่างกัน ดังนั้นการตั้งวาล์วนั้นไอเสียจะห่างกว่า ฝั่งของไอดีแล้วแต่บริษัทผู้ผลิตกำหนดออกมาว่าจะตั้งระยะห่างเท่าไหร่แต่สำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้มีอายุการใช้งานมากกว่าสิบปี เพราะฉะนั้นองศาการจุดระเบิดไม่ว่าจะเป็นองศา เพลาลูกเบี้ยวที่เปลี่ยนไปดังนั้น การจะปรับตั้งค่าตามมาตรฐานของผู้ผลิตจากโรงงานนั้นทำให้เครื่องยนต์นั้นวิ่งไม่ออกหรือไม่มีกำลังวิธีการก็คือเท่าที่ผมพิสูจน์มาก็คือ การปรับตั้งนั้นจะปรับตั้งเท่ากันก็คือฝั่งของไอดีและฝั่งของไอเสียนั้นจะเท่ากันทำให้เครื่องยนต์นั้นมีแรงเพิ่มขึ้น และปรับตั้งถ้าเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ถึง สามพัน ให้ปรับตั้งอยู่ที่ประมาณ จุดศูนย์หนึ่งสอง feeler gauge ถ้ารถยนต์เบนซินก็ประมาณ แปด feeler gauge หรือ สิบ feeler gauge